ขออนุญาตขออนุญาตลงวิทยาเป็นวิทยาทานนะเออ
เขา
ให้ทำอะไร
เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาเอามามาเดี๋ยวพี่ช่วยให้นะเราช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะเอาหันหลังมาหันหลังมาเออ
หูเขาจะจะได้ยินไหม
นะ
หูเขาจะได้ยิน
ก็ต้องลองทำดู เราไม่รู้เขามีเจ้ากรรมในเวรอะไรเนาะตอนนี้ได้ยินมั้งไหม
โอเค
ถามกันสิได้ยินไหม
ได้ยินไหม นิดนึงใช่ไหม
ได้ยินอยู่เนาะโอเค อ่ะแล้วแล้วเรา เราเดินออกไปสิลูก เดินไปไกลๆสิ
ได้อ่านวิดีโอ
อ้าวพอ ได้ยินไหมอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นถอยไปลูกถอยไป
ได้ยินไหม
ไปอีก ไปอีก พอหันหลังมา หันหน้ามา หันหน้ามา หมุน พอหยุดหยุดหยุด
ได้ยินไหม ได้ยินเหรอ ได้ยินนิดเดียว
ถอยไปอีก อ่ะไม่ต้องส่งสัญญาณมือนะหันหลังมา
เจ เจ
ไม่ต้องส่งสัญญาณหยุดตรงนี้
ไม่ล้างพื้นนะ ล้างพื้นไหม
ล้างมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวฟังนะ ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะหนึ่งอยู่นุชถอย ฟังเสียงนะ ฟังเสียงนะไม่ใครไม่ต้องส่งสัญญาณนะหนึ่งเมื่อกี้พูดว่าอะไรหนึ่งหนึ่งรู้เปล่าเลขอะไร
ไม่ชัด ไม่ชัดนิดเดียว
ไม่ชัดน่ะ รู้เปล่าว่าเลขอะไร เมื่อกี้พูดว่าอะไร
รู้ไหมว่าพูดอะไร รู้ไหมรู้ไหมพูดอะไร อ่า
อ้าว ฟัง คืออะไรนะ
บอกว่ารู้เป็นนิดเดียวนิดเดียวจริงๆค่ะเขาไม่ได้ยินแบบเหมือนแบบชัดเจนเลย
เขาไม่ได้รู้เหรอว่าพูดอะไรอ่ะลองพูดดิ อ่ะพูดกับพี่ลองพูดเขาดิหนึ่งสองสามสี่เขารู้ไหม
หนึ่ง สอง สาม อ่านะ
เขาก็ได้ยินนี่
สี่ อ่าสี่
เขาได้ยินนี่เขาได้ยินนะ
ค่ะ แต่ว่าหนูอยากจะทราบว่ามีโอกาสหายไหม
ถอย
เพราะว่าเขาเป็นมาตั้งแต่เด็ก
ถอยไปอีก
แล้วแม่พ่อเขาไม่สนใจ
อันนี้เอาพระแขวนให้เขาแล้ว ให้พระอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้แล้ว น้องมานี่เอาพูดใหม่สิ เอาพูดตั้งแต่เก้า
เก้า สิบ อ่านะ
อ้าวก็ดีแล้วนะ เราใส่พระเขาก็อุทิศเจ้ากรรมให้แล้วนี่อ่ะพูดที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เออ
อ้าว
สิบสอง สิบ สอง เออ
เอาก็รู้เรื่องแล้วนะ
หนูสอนเขานะโมตัสสะได้ แล้วก็
ก็เนี่ยเขาได้ยินตั้งไกลอ่ะ
ท่องว่า นะโมพุทธายะก็ได้ นะโม
ดาบ
พุทธายะ
ดาดา
อ่า
เออ
ได้
เขาหูเขาดีแล้วตอนเนี้ย ได้ยินชัดแล้วนะ ไม่ต้องไปกังวลแล้ว ก็ไปทำบุญทั้งสามร้อยวัดไหนก็ได้นะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปหรือใส่บาตรก็ได้ ใส่เงินมานะเออไม่มีอะไรแล้วก็ดีแล้วนี่ได้ยินแล้วนะใส่พระให้แล้วนี่พระเขาอุทิศให้แล้วอ้าวเดี๋ยวพูดอีกสิบสี่สิบสี่
สิบสี่
ดับเ
อ่าสิบสี่
อ่าเห็นไหมยี่แปดยี่แปด
ยี่แปด
ดับเด
เออ
เออยี่แปด
ก็ดีแล้วเนี่ย
ยี่สิบเก้า
ดับเด
เออสามสิบ
เออ
ยังไง
น่า
อ้าวรู้เรื่องแล้วไม่ได้ทำแล้ว ดีแล้วนะมาเอาสร้อยออกมา เออ กลับมานี่มานี่
เออ
เออ มาอัดพลังได้บ่อยๆนะ เราเราช่วยฟรีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อยากจะมาวันไหนก็มาเนาะเออโทรมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่อยู่
ค่ะ
เออเอออ่ะโอเคมา มาเดี๋ยวพี่ทำให้ เออ
เขาชอบเป็นอะไรข้างในเขาบางทีแบบ
ดีนะ
มีกุมารอยู่
ที่ให้กับพญานาคด้วยเนาะ
อ๋อมีพญานาคใช่ไหมคะ
เออพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
เออ ไป
บอกให้เขาว่าให้พญานาค
ไป ใส่บาทสักสามร้อยนะโชคดีนะ
ใส่บาตรหยอดตามตู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ได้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 
มีวัดไม่ส่ง
เออเออดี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 โชคดีนะ เราพามาเหรอ
หนูพามา
เป็นได้บุญเนาะเออ
ค่ะแบบ แฟนกันนั่นแหละ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว ดีดี
ของหนูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อ้าวทำมาแล้วโชคดีทั้งคู่นะ
ของหนูไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ใส่บาทสักร้อยก็ได้นะเราอะเออโชคดีนะเดินทางปลอดภัยจ้ะ.